มาต่อกันที่โมเมนต์ของน้องลิซ่าค่ะล่าสุดนะคะ หลังจากที่โพสต์แรกน้องลิซ่ามาลงโมเมนต์ที่ญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็ล่าสุดนะคะมาลงโมเมนต์เพิ่มเติมอีกค่ะ รอบนี้เป็นสาวเท่นะคะ ใส่เสื้อสีขาวด้านในโชว์เอวลอยสุดหวานใส่หมวกด้วยโคตรเท่ค่ะ จังหวะถือกล้องเซลฟี่แล้วก็ต่อมาค่ะ อันนี้คือเซลฟี่เซลฟี่ของจริงเลยทีเดียวนะคะเนี่ยซึ่งน้องลิซ่าค่ะอยู่กับโตเกียวทาวเวอร์นะคะ ก็เซลฟี่ไปเลยหนึ่งรูปภาพต่อมาค่ะน้องลิซ่าอยู่กับตุ๊กตาน้องหมานะคะเนี่ยน่ารักจังเลยอ่ะจะเอากลับบ้านด้วยปะคะเนี่ยต่อมาค่ะพี่อลิสน้องลิซ่านะคะเรียกได้ว่าเป็นสายช้อปปิ้งตัวจริงเพราะว่าเห็นตะกร้าไหมคะคือเยอะมากผลอะไรมาบ้างคะต้าก็จัดไปเลยสิคะต่อมาค่ะอยู่ในบรรยากาศของการดินนงดินเนอร์นะคะอันนี้คือสวยมากกับวิวกลางค่ำกลางคืนแล้วก็ต่อมาค่ะน้องลิซ่าก็มีการเผยให้เห็นโอมากาเสะใช่ไหมคะเนี่ยโอ้เป็นจะแซบเนาะชุดคือน่ารักค่ะแอบเรียวแซบนิดนึงต่อมาค่ะก็มีการกินอาหารน่ากินมากนะคะไข่ปลาแซลมอนใดๆเมนูอะไรไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ต่อมาค่ะยืนอยู่กับตู้กดนะคะเรียกได้ว่าสวยมากลูกนี้คือโซจึ้งโซใจมีจังหวะนั่งด้วยโอ้โหหุ่นดีโคตรค่ะน้องลิซ่าค่ะที่เผลอยังปังต่อมาค่ะลูกสาวของเราก็ไม่พลาดนะคะที่จะเล่นกับน้องตุ๊กตานะคะแล้วก็มีการมาลงรูปภาพอันนี้ก็คือลงตอนที่ไปเยี่ยมตลาดนัดของตัวเองค่ะน้องมาลงแล้วภาพนี้แล้วก็อีกภาพนึงชูสองนิ้วน่ารักมากมายค่ะเป็นโมเมนต์ที่น้องลิซ่ากำลังช้อปปิ้งเสื้อผ้าของตัวเองเอ้ยมาตรวจดูงานนะคะที่งานตลาดนัดจังหวะเอียงขวาก็น่ารักสุดๆเลยแล้วก็มีการถ่ายกับน้องหมาตัวนี้นะคะเอ๊ะน้องคือใครคะเนี่ยน่ารักมากจากนั้นค่ะน้องลิซ่าอันนี้น่าจะมีการเฉลิมฉลองกับทีมงานหรือเปล่าคะเนี่ยลูกนี้คือ วาย ทู เค มากว่าเออทำดีๆเราคือศิลปินนะคะคิดถึงตอนน้องเดบิวต์แรกๆเลยเอ๊ะทำไมน้องหมาหลายตัวจังเลยคะเนี่ยจัดไปอีกหนึ่งค่ะอันนี้น่ารักมากต่อมาค่ะก็ยังมีลงสตอรี่อีกนะคะลูกสาวมีการลงเป็นโมเมนต์กำลัง enjoy eating เลยค่ะกับพี่อลิสชนโอมากาเสะกันนะคะน่ารักมากสวยเวอร์แล้วก็รีโพสต์สตอรี่ของตัวเองไปที่ ไอ จี Story ของตัวเองด้วยรัวๆนะนอกจากนี้ยังมีการเผยให้เห็นอีกลูกนี้นะคะแล้วก็มีการจัดไปค่ะกล่องสุ่มของเรานะคะจัดไปอย่าให้เสียค่ะเรียกได้ว่าไม่พลาดกล่องจุ่มสักครั้งให้ได้เลยสินะอ่ะล่าสุดลูกสาวมาลงให้อีกเซตเลยนะคะไวฟ์ดีมากซึ่งล่าสุดวันนี้นะคะหน้าไทม์ไลน์ก็ค่อนข้างที่จะดราม่านิดนึงแม่แม่แฟนคลับเนี่ยเขามีการติดแท็กกันแล้วก็มีการดันแท็กกันนั่นเองนะเกี่ยวกับเรื่องราวของปกป้องน้องลิซ่าค่ะเนื่องจากว่าสื่อเกาหลีเนี่ยที่ออกข่าวเกี่ยวกับ Vogue Thailand นะคะที่พูดถึงประเด็นน้องลิซ่าไม่ได้รับความเท่าเทียมจากค่ายเท่านั้นและได้มีการบิดเบือนจากคนกลุ่มหนึ่งนะคะว่า Vogue ไทยนี่กล่าวว่า member แล้วก็มีคนเกาหลีเข้าไปด่าน้องลิซ่ารวมถึงเหยียดเชื้อชาติในคลิปข่าวนั้นประมาณนี้ค่ะแม่แม่แฟนคลับก็ติดแฮชแท็ก respect Lisa นะคะเพื่อนๆไปติดกันเยอะๆนะเพื่อปกป้องน้องลิซ่าของเราค่ะสำหรับโพสที่สองแล้วก็สตอรี่ใดๆนะจ๊ะอย่าลืมเข้าไป engage ให้กับต้าวลิสกันนะคะ